ค่ะพี่น้องจ๋าเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนกะพาพี่น้องทุกคนมาชมนะคะ รอบๆเจดีย์ ชัยมงคลนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเอาสลับขาเข้ากันไปนะคะ อันนี้คือเจฟ้ายืนอยู่ชั้นบนสูงสุดนะคะ ชั้นที่สี่เนาะยังพาหอดชั้นที่หกได้ค่ะ บริเวณรอบๆเจดีย์เอาความสวยงามมาฝากมาตอนให้กับทุกคนเนาะจ้ะเนาะนักท่องเที่ยวก็มาหลายนะคะ พี่น้องค่ะ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยค่ะฟ้าเจฟ้าสรรหามาเล่าวังนุ่หัวมวลก็อยากจะให้นะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิงวิวสวยๆวิวงามๆนะคะก็เอามาฝากมาตอนให้กับทุกคนได้เบิงได้ชมกันนะคะ รอบทิศเลยเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็แล้วแต่นะคะ ด้วยความตั้งใจนะคะที่เดินทางมาที่ เจดีย์ชัยมงคลนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่ออยากจะได้วิวที่สวยงามนำไปฝากไปตอนให้กับทุกคนนะคะที่ชมเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนอยู่ณขณะนี้ค่ะ พี่น้องเฮาขากว่าจะเดินทางมาถึงก็ใส่ระยะเวลานะคะนานซะเหลือเกิน เพราะว่าความตั้งใจที่มานี่ก็คือขับมอเตอร์ไซค์มานะคะด้วยใจรักจริงๆนะคะ พี่น้องเพื่อว่าจะมาอัปเดตนะคะ ความสวยงามของเจดีย์นะคะ วัดชัยมงคลนะคะเนาะเจดีย์ชัยมงคลอยู่หรือว่าหลายๆคนจะติดปากเอิ่นผาน้ำทิพย์ตำบลผาน้ำย่อยอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องจะเดินทางจากจังหวัดมุกดาหารมานะคะด้วยมอเตอร์ไซค์นะคะพี่น้องระยะทางระยะทางกไกลเติบโดนเติบน่านเติบหลายชั่วโมงเสียเหลือเกินนะคะหลายกิโลนะคะพี่น้องจ้าคิดว่านะคะไปกลับกะเกือบสองร้อยกว่ากิโลนะคะคิดนะเพราะว่าระยะทางไกลอยู่นะคะพี่น้องจ้าจากมุกดาหารมา อำเภอหนองพอกก็ได้นะคะแต่ว่าจิตใจนะคะมาด้วยจิตมาด้วยใจมาด้วยกำลังนะคะมาด้วยนะคะ ภาระหน้าที่ของตัวเองที่อยากจะได้นะคะความสวยงามมาฝากมาตอนวิวที่สวยงามเห็นหลายคู่หลายคนนะคะเนาะเพิ่นเอาลงนะคะให้กับพี่ปานาอาเฮาได้เบิ่งอ่ะกัดถึงว่า สักมือนึงล่ะนะคะเจฟ้าสรรหามาเราจะได้มีโอกาสนะคะมาเอาวิวดีๆมาเอาวิวสวยๆนะคะรอบทิศเลยค่ะมาฝากมาตอนให้กับทุกคนเฮานะคะเนาะจังใดก็แล้วแต่นะฝากทุกคนเป็นกำลังแห่งใจให้เจฟ้าสรรหามาเราในได้จ้า ฝากชมคลิปนะคะให้จบด้วยนะคะ พยายามจะทำคลิปไม่ยาวเพื่อว่านะคะ ทุกคนจะได้เบิ่งให้จบนะคะเนาะแต่นี่ก็คือสวยงามจริงๆ อันนี้ก็คือถ่ายรอบทิศเลยนะคะ ทุกทิศนะคะ รอบเจดีย์พูดผิดรอบเจดีย์ก็คือจะมีเจดีย์เล็กอยู่รอบเลยนะคะ ข้างล่างนะคะเนาะจะมีเจดีย์เล็กอยู่รอบทุกเจดีย์เลยนะคะ พี่น้องจะลืมนับว่ามีจากเจดีย์ขอโทษขออภัยนะคะ ลืมจริงๆเนาะมันห่อนน้ำจากพี่น้องจ้าก็เลยนะคะ ลืมนะคะเนาะจังไดได้ความสวยงามมาฝากแล้วค่ะพี่น้องค่ะ